ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะคลิปนี้เราก็ยังเกาะติดอยู่เกี่ยวกับการเยียวยาประกันสังคมนะคะมาตรา สี่สิบ ค่ะซึ่งก็มีหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะก็จะรีบไปทบทวนสิทธิ์กันใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะมาเตือนกันก่อนว่านะคะบางคนนะอย่าเพิ่งไปทบทวนสิทธิ์นะคะเดี๋ยวใครนะคะจะเป็นคนที่อย่าเพิ่งไปทบทวนนะรอก่อนเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาเช็คข่าวด้วยกันเลยนะคะ ก็ติดมาตรการเยียวยาจากกรณีที่สำนักงานประกันสังคมนะคะเปิดให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระใน สิบเก้า จังหวัดค่ะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และชำระเงินสมทบภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสิบสี่ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทโดยสำนักงานประกันสังคมขอให้ผู้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนหน้านี้นะคะนางสาวลัดดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยถึงการโอนเงินเยียวยาว่ามีผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จจำนวนมากเลยนะคะเช่นไม่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนชื่อนามสกุลไม่ตรงบัญชีปิดบัญชีไม่ถูกต้อง เนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้สำนักงานประกันสังคมได้โอนจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนม สี่สิบ ที่ตกค้างจำนวนกว่า สามแสน รายก็จะประมวลว่าจ่ายได้เท่าไหร่และเหลืออีกเท่าไหร่ที่จ่ายไม่ได้ก็จะรู้สาเหตุที่จ่ายไม่ได้เช่นไม่ผูกพร้อมเพย์บางคนผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์ก็จ่ายไม่ได้ต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะหลายกรณีที่เห็นว่าชื่อนามสกุลผิดหรือถ้าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลต้องแจ้งประกันสังคมเพราะถ้าชื่อนามสกุลไม่ตรงธนาคารก็จะไม่โอนให้ โดยกลุ่มที่อย่าเพิ่งทบทวนสิทธิ์นะคะกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินแต่อย่าเพิ่งทบทวนคือสามจังหวัดนี้นะคะชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาที่สมัครและชำระเงินสมทบหนึ่งงวดช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาคมหกสิบสี่และอีกสิบหกจังหวัดค่ะคือกาญจนบุรีสมุทรสงครามสุพรรณบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรีอ่างทองนครนายกปราจีนบุรีลพบุรีระยองสิงห์บุรีสระบุรีนครราชสีมาเพชรบูรณ์และตากที่สมัครและชำระเงินสมทบหนึ่งงวดช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาคมหกสิบสี่โดยสำนักงานประกันสังคมให้รอตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนหกสิบสี่เป็นต้นไปหากไม่พบว่า ไม่ได้รับสิทธิ์ ค่อยยื่นทบทวนสิทธิ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน หกสี่ นะคะ ก็คือสรุปว่าทั้งจังหวัด ก็คือสรุปว่าทั้งจังหวัดที่ทีพูดมานะคะ ให้รอก่อน รอตรวจสอบสิทธิ์เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยาก่อนนะคะ แล้วถ้าเริ่มตั้งแต่ เจ็ด กันยาแล้วไปทบทวน ถึงพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ค่อยไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราอาจจะเป็นกลุ่มสุดท้าย เพราะฉะนั้นมันอาจจะล่าช้านะคะค่ะก็หวังว่านะคะทุกคนก็คงจะเคลียร์นะคะ จุดนี้แล้วนะคะว่ากลุ่มไหนบ้างที่อย่าเพิ่งไปทบทวนสิทธิ์นะ เพราะจริงๆคุณอาจจะได้รับสิทธิ์อยู่นั่นแหละค่ะค่ะใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ